สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนแต่งประโยคภาษาอังกฤษกันนะคะ ซึ่งวันนี้เป็น อี พี แรก สิ่งที่หนึ่งอยากจะให้ทุกคนเตรียมในการเรียนฝึกแต่งประโยคด้วยกันนะคะ ก็คือปากกาแล้วก็กระดาษนะคะ หรือจะเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กๆก็ได้ เพื่อที่จะได้จดไว้นะคะ พอเราสะสมไปเรื่อยๆ วันละคำ สองคำ อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งผ่านไป เราก็จะได้กลับมาดูได้ว่าเราเรียนอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้คำศัพท์ที่หนึ่งอยากจะเริ่มสอนเพื่อนๆก็คือคำง่ายๆคำนี้ที่เราใช้ทุกวันเลย ก็คือคำว่า eat นะคะ eat คำนี้มีความหมายว่ากินนะคะ หรือรับประทานนั่นเอง คำนี้เนี่ยเป็นคำที่เราใช้บ่อยมากๆเลย เวลาที่เราจะแต่งประโยคนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าคำศัพท์คำนั้นเนี่ย ถ้าเราพูดในปัจจุบัน มันจะเป็นรูปแบบไหน อนาคตจะเป็นรูปแบบไหน และอดีตจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ คำว่า eat ในปัจจุบันจะสะกดแบบนี้ค่ะ E A T eat นะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงคำนี้ในอดีต เราจะเปลี่ยนมันเป็น A T E ออกเสียงว่า ate นะคะ ate verb ช่องสามของคำว่า eat เนี่ยก็คือ eaten นะคะ หรือว่า eaten ก็ได้นะคะ ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็น verb ช่องหนึ่ง อันนี้เป็น verb ช่องสอง และอันนี้เป็น verb ช่องสามนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนครบทุกช่องเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มแต่งประโยค เราต้องเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างของการแต่งประโยคเนี่ย มันมีอะไรบ้างหลักๆนะคะ มี subject มี verb แล้วก็มี object นะคะ เป็นหลักๆพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ subject คือประธาน verb คือกริยา object ก็คือกรรม eat ตัวเนี้ยเป็น verb เพราะฉะนั้นนะ subject ประธานก็มีพวกฉัน เธอ คุณ เขา พวกเขานะคะ I you we they he she it อะไรพวกนี้นะคะ ยกตัวอย่างถ้าเราจะพูดถึงเรื่องราวเมื่อวานนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือเมื่อวานเรากินอะไร เราก็จะบอกว่า I ate a banana yesterday. I ate a banana yesterday. เมื่อวานฉันกินกล้วยไปหนึ่งลูกนะคะ ก็คือใช้ verb ช่องสองเป็นตัวบอกว่าฉันกินไปแล้วเมื่อวาน ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้ล่ะ วันนี้ฉันกินอะไรนะคะ คำว่ากินนะคะ ถ้าเราจะบอกว่ากินส่วนมากเราจะใช้ว่ากำลังกินอยู่นะคะ ถ้ากำลังกินอยู่เราก็จะบอกว่า I am eating a banana เราจะใช้ am มาช่วยนะคะ แล้วก็เติม ing เข้าไปที่ verb I am eating a banana ฉันกำลังกินกล้วยหนึ่งลูกอยู่ แล้วจะใช้ eat ตอนไหนล่ะ เราจะใช้ eat เฉยๆนะคะ เมื่อเราพูดถึงสิ่งที่เราทำเป็นประจำหรือว่านิสัยนั่นเอง ถ้ามีคนมาถามเราว่า เธอปกติเธอกินกล้วยไหม กินกล้วยหรือเปล่า เหมือนแบบกินทุเรียนหรือเปล่า กินปลาร้าไหม อะไรพวกนี้นะคะ แล้วเราก็บอกใช่ปกติเราอ่ะกินกล้วยนะคะ เราก็จะบอกว่า I eat bananas เติม s นะคะ เพราะว่ากล้วยมีหลาย ๆ อันปกติเราก็กินกล้วยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ I eat bananas ทีนี้ eaten ล่ะ eaten นะคะ ตัวนี้จะใช้กับ have has หรือ had นะคะ แล้วก็บวก eaten ตัวนี้จะใช้อันไหนขึ้นอยู่กับประธานเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวมันจะยาว อ่ะ จำแค่นี้ไปก่อน ซึ่งพวกนี้นะคะ เวลาที่เขาใช้อ่ะ เขาจะใช้ว่าคุณกินจุดๆหรือยังนะคะ คุณทำอะไรจุดๆหรือยังนะคะ ถ้ามีคนถามเราว่า have you eaten เขาหมายความว่าคุณทานข้าวหรือทานอะไรก็ตามหรือยัง ถ้าเขาถามตอนเช้า เขาก็จะหมายความว่า breakfast เนี่ย มีหรือยัง กินหรือยัง breakfast ถ้าเขาถามตอนกลางวัน เขาจะหมายความถึง lunch แต่ถ้าเขาถามตอนเย็น เขาก็จะหมายความว่า dinner นะคะ แต่เขาจะถามสั้นๆแบบนี้ Have you eaten ถ้าเราทานแล้ว เราก็แค่ตอบว่า I have eaten หรือ I have เฉยๆ ก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นการใช้ eaten นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นในอนาคต พรุ่งนี้ฉันจะกินพิซซ่าอ่าถ้าสมมติพรุ่งนี้เราจะกินพิซซ่าใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนว่า tomorrow we will eat pizza นะคะ พรุ่งนี้เราจะกินพิซซ่านั่นเองนะคะ ถ้ามีคำว่า will eat ไม่ต้องผันเลยนะคะ ถ้าไม่มีคำว่า will แล้วจะเป็นอย่างอื่นเนี่ย เราก็ดูกันว่าประธานเป็นอะไร อ่ะ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ สมมุติว่าถ้าเราจะพูดถึงคนอื่นล่ะ ถ้าเราจะพูดถึงแม่ My mom ปกติแล้ว my mom กิน eats ส้มตำอ่า My mom eats ส้มตำ eat เติม s เพราะว่าประธานเป็นคุณแม่นะคะ ประธานเป็นใครก็ตามถ้าเป็นแค่คนเดียวนะคะ กริยาเติม s แต่ถ้าเป็นหลายๆคนเป็น we อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเติม แค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆ การสร้างประโยคแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะจบกันเพียงแค่นี้ เพราะว่าหนึ่งยังไม่อยากเน้นไปที่แกรมมามากเกินไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมาเรียนการแต่งประโยคเป็นคำศัพท์คำไหนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Have a nice day. Bye bye.